ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานานี้
สังฆทานานี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้นายวรวุฒิรจจันทร์
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ถ้าได้รับแล้ว
ถ้าได้รับแล้ว
ขอให้ท่านมีความสุข
สิ้นกาลและนานเทอญสาธุ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอันนี้ก็จะเป็น พิธีนะคะ พระเถระ เข้าสวดถวายสังฆทานนะคะหลัง
เตรียมแล้วข้างใน ข้างในเตรียมหมดเลยข้างนอกอะไรบ้าง
ข้างในอยู่ที่กันเลยถ้ามูบอกอะไร
มามาเพทายกเขามา เอาน้ำกันไปยังไม่เอา
ที่เดี๋ยวถ้าลงที่อื่นเลย
ทีมงานทุกคนก็มารวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะทำบุญ
เดี๋ยวจะมาให้เออเดี๋ยวเร็วเร็วนี่เนาะ ยอดตาลปะ
เปิดออกมาคนแม่ เต้ยเต้ยไปเปิดหน้าต่างให้เพื่อนหน่อยเต้ย
เปิดอะไรช่างเนี่ย
เนี่ยนะ จะไปถามอีก มีเวลา จากกาเล นะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุมายังพันเต
วิสุงวิสุงรัตนาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
และญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
คือนายวุฒิ
นายวรวุฒิโรจจันทร์
วรวุฒิรจจันทร์
นายวรวุฒิโรจจันทร์
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ถ้าได้รับแล้ว
ถ้าได้รับแล้ว
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ก็ขอให้พ้ จากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุข
ถ้าถึงสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลและนานเทอญสาธุ
สวรรค์คุณสีเด้อมีดีเลยนะเอื้อนายบรบนบนจันทร์นะ รับใจมาเรื่อยไป
น้ำไม่ยา
น้ำน้ำยาเออ
เตรียมน้ำจ้ะ
เดี๋ยวมันก็เย็นหน่อย น้ำเดี๋ยวมาลำไปแล้วผมได้หรอกบอกเนาะ งานเข้าเหรอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
<laughs>
เส้นนี่ปึ๊บมาอย่างเดียวปั๊บเลยสิฮ้อนปึ๊บ อันสติเราก็ที่แห้งเลย แต่สังเกต ถ้ามันจะบ่เป็นจังซั่นนะ
ไหน
บ้านหลังหนึ่งเนาะ
เขาสูตรมันเศร้าอยู่หั่น
มีบ้านหลังหนึ่งคิวกิน
เศร้าสิดีเรามาทั้งบอก
ที่คอยเป็นเขาบอกเอาบ่เป็นหยังดอก
จริงจัง
อันคล้ายๆว่ามันอยู่นำกับคำบอก
ครูมันเขาครูมันพระอาจารย์คนนั้นมานั่งให้ก็สิดีตัวบัดนี้ทานคนไปเป็นควรยังก็สิบ่มากวนนี้บอกเอา
เคยเห็นอยู่บ่พี่
อยู่หม่องคนละหม่องละบอนคนละภพบอก
บ่ครับ
มันคนละภพคนละภูมิ
วิธีเพิ่นก็แยกแยะ
ผมก็เห็นแต่ว่าเฮ็ดแปลกๆอยู่เรื่อยอยู่
ฮะ
บ่เป็นคนเฮ็ดโลดนะ
อันนั้นสิเป็นอันนั้นสิมี เอาไป
แต่ว่าเห็นเป็นตนเป็นตัว
ไปเฮียนหลังหนึ่งเนาะอยู่กรุงเทพมันมันเป็นคล้ายๆว่า มันลั่นอาจารย์เฮียนปูนลั่น
เย็นเพิ่นปู
บานลั่นไม่เป็นไง ลั่นละบานมือมันสินมือมันสินมันสินมีแนว ก็เลยว่าเอาเฮ็ดจังซี่ครับมันแล้วก็เรียกว่าเขาเนี่ย กูสู้ก็บ่บอกกูเลยกี่กูเห็นแล้วยังบ่บอกฟัง บ่ฮู้ว่า สู้มึงกูมึง สังเกต คนกูมึงคน แต่ว่าทุกหม่องมันสิมีภูมิที่อยู่เบิด แต่เฮาอย่าไปดูถูก แต่ดูถูกมันสิเห็น แต่พระนี่แต่พระนี่ว่าเขาเป็นพระพระจริงๆอยู่ของฝ่ายเดียวมันเป็นอยู่แต่จิตใจยังมันเป็นพระ เอาหมู่ไปเนาะ สามสิบกว่าพรรษา ผมบ่เกี่ยว อันอันซุ่มผีซุ่มสางผมบ่เกี่ยวผมบ่ย้าน
แม่นอยู่
อ่าเมื่อนั้นเมื่อนั้นกำลังสิประกอบงานประกอบพิธี อันนี้แต่ว่าพวกเจ้าท่ายกกับผู้เฒ่าเจ้าอาวาสเขาไร้ซี่นะแต่ว่าพวกพวกขอจากที่ได้เนี่ย เคยขอบ่พอ ไม่แต่ว่าขันหามาไปอันนั้นขันหาไปบอกแล้วขึ้นจบ ไม่อันกำลังเข้าพิธีนี่ไฟแตกบึ้มบ้าบึ้มบ้าไฟสอดเสื้อให้สูง ลมก็มา เอาขันหาไปว่ามิดจีเลย เป็นงานเรียกว่าเป็นยัง เป็นเรื่องคำเว้า คือว่าเฮานี่จะไปเว้าง่ายๆเฮาเป็นเฮาไปทางไหนนี่เฮาอย่าไป ถูก
เสียกับลบหลู่ความพอ
เออ คำคำเว้าของเฮา มันก็จะคอยเห็นว่าสามสี่ลูกแล้วพระเป็นอัมพาตก็ย้อนคำเว้าของเขา โอ้ยเป็นพระแหละประเสริฐลำเลิศแม่นอยู่ห่มผ้ามันเป็นพระเนี่ยแต่จิตใจที่มันเป็น แล้วเนี่ย เอาว่าเขามาแล้วพิษเนี่ยรู้พระเนี่ย
หรือสิเป็นนั่นนำคำเว้าเพิ่นอยู่บ่
คำเว้า
ก่อนเพิ่นสิป่วยนั่นก่อนเพิ่นสิเป็นเพิ่นบ่ได้ป่วยดอกก่อนเพิ่นสิเป็นเพิ่นก็ดีดีอยู่เพิ่นว่าอั่นเรื่องพญานาคนี่ ถ้าเชื่อห้าสิบห้าสิบ คันเฮ็ดปาฏิหาริย์ให้เห็นนั่นจั่งสิเชื่อบ่เชื่อว่าซั้น ก่อนสองมื้อก่อนเพิ่นสิเป็นครับ
ซุ่มบ่เสียแล้วมันเห็นได้ไฟ
ก็นั่นล่ะจั่งว่าหรือว่าเป็นนำคำเว้าเพิ่นบ่ผู้นี้ก็ได้
คำเว้ามันสิแคละออกมา
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เอามาเลยบัด
แม่นอยู่ดอกร้าน เพิ่นบ่เคยอั่นเฮ็ดกับข้าวให้หมู่กินก็เฮ็ดให้หมู่กิน บ้านแต่เก่าสินอนอยู่ในห้องบ้านลงไปเฝ้าหมู่เป็นอาทิตย์
เขาสิไปอันนั้น เอาปีหนึ่งอยู่บนต้นฮี่เนาะ อ่าอยู่บนต้นฮี่อันมึงมึงเคยมาวัดบ่มาหนูเคยหนูขี่รถเกียร์ไข่ไก่ดูเดียว หนูว่าเขามาอาจารย์น่ะหนูนี่บ่เสียพระว่าซั่นเป็นหยังก็เสียบาด มันเกิดกับหนูแล้ว หนูยอมรับอีหลี มันเป็นจังไดอะ เขาบอกว่า ยอมรับแล้ว เอาม้วนสัน เออไม่ทันเขาบอกตัวเขา
ว่าออกไปนอกตัวเฮากัน
อ้าวคุยกันเลยเอาไว้เอาไว้อาบน้ำมนต์ใส่อาบ
เจ้าลูกก่อน
นั่งนี่ก็นั่งรถ บ่เป็นหยัง
ไปหยอดใส่เงาไม้ ไป แย่ใส่เงาไม้ไปหยอดใส่เงา
เอาขอมา
เอาจับเอา จับผู้ละอันจับผู้ละอัน
มามาเขาไม่จับ
ชื่อมันจะจังไดล่ะ จำได้บ่
วรวุฒิรถจันทร์ ชื่อเพิ่นบอกค่ะ
เออ
วรวุฒิรถจันทร์
จำได้ไหมไอ้ที่การ
นายวรวุฒิรถจันทร์เนี่ย
ผู้ผู้คนเสียไปได้เมเมรีนะ
เมลีจะมาไม่เมลีเขาบอกเลย
นาย
วรวุฒิ
นายวรวุฒิรถ รถจันทร์
เอาถวายข้าวพระคุณ
เออ
คนนี้นะ
เออเออเอาใส่ไปแล้ว
ปูจอน ปูจอน
โน สุขัง ภาลัง ยันจะโกทากินา ทินาสังฆามิสุปฏิทิตาติการตังหิตายาสัตนาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุราราปาลัญจะภิกขุนามานุปทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ยกหมอน้ำมนต์นี่คือผู้ใดมีบ้านเนาะ ก็เท่า
โพธิยาโมเลสกยานังนันติวัฒโนเอวังกวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
ไล่แมงวันเนี่ยล่ะ เอาใบไม้เอาอย่างมา
ลูกเดียวผสมของ ตัวน้ำพอ
หลายคนนำมา
ขาดที่เสวัสดิ์สวัสดิ์ขาดที่เส